สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพวกเรา Spoiler Alert และในวันนี้ผมก็มีหนังที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกับเรื่อง The Shape of Water ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของหนัง ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ยามดึกที่ผู้คนหลับไหล แต่สำหรับอีไลซ่า นี่คือเวลาตื่นไปทำงานของเธอ อีไลซ่าเป็นผู้บกพร่องทางการพูด ถึงแม้อีไลซ่าจะมีความบกพร่องหลายด้าน แต่เธอก็ยังใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีรอยยิ้มได้ทุกวัน อีไลซ่าอาบน้ำและทำอาหารกินเองแบบง่ายๆ เธอนำแซนด์วิชที่เพิ่งทำเสร็จไปฝากเพื่อนบ้าน เขาเป็นจิตรกรไส้แห้งที่ชื่อไจส์ อีไลซ่าเกือบเข้างานสาย โชคดีที่เพื่อนสนิทของเธอช่วยแทรกคิวในการตอกบัตรให้ เพื่อนสนิทของอีไลซ่า เธอเป็นสาวผิวสีร่างท้วมที่ชื่อเซลดา สองสาวทำงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดในศูนย์วิจัย พวกเธอต้องคอยเช็ด ถู ปัดกวาดในยามที่นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องทดลองบางอย่างจนเละตุ้มเป๊ะ หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ก็พูดขึ้นว่า ที่ศูนย์วิจัยของเรากำลังได้รับทรัพย์สินชิ้นใหม่ ที่ต้องใช้ความระมัดระวังมากๆ และถือเป็นความลับขั้นสุดยอด ทันใดนั้น แทงน้ำที่ถูกล็อกอย่างแน่นหนา ก็ถูกพามายังใจกลางห้อง อีไลซ่ามองเข้าไปในแทงน้ำ ปรากฏว่ามีแสงสีเงินสว่างตาแหวกว่ายอยู่ในนั้น มันใช้มือที่มีพังผืดจับมาที่หน้ากระจก จายส์เพื่อนบ้านที่เป็นจิตรกรไส้แห้ง ขับรถพาอีไลซ่ามากินมื้อเช้าที่ร้านพายแห่งหนึ่ง จายส์แม้ดูจากภายนอกเป็นชายวัยกลางคน ที่สุขุมนุ่มลึกราวกับสุภาพบุรุษในหนังคลาสสิก แต่จริงๆแล้ว จายส์มีหัวใจนุ่มนิ่ม เขาแอบปิ๊งพนักงานหนุ่มหล่อร้านขายพาย จายส์ไม่ได้พาอีไลซ่ามาเลี้ยงขอบคุณ เขาแค่พาเธอมาเป็นเพื่อน อารมณ์คล้ายๆเพื่อนสาวที่ปิ๊งหนุ่มหล่อ แต่ไม่กล้าไปคนเดียว อีไลซ่าได้ชิมพายสีเขียวนั้น รสชาติหมาไม่เห่าอย่างแรง แต่จายส์ก็หอบมันกลับบ้านทุกวัน สองสาวกำลังถูพื้นตรงทางเดิน จู่ๆสตริกแลนด์ก็โผล่ออกมา นิ้วมือของเขาขาดเลือดไหลนองเจิ่งเต็มพื้น สตริกแลนด์เอามือกุมนิ้วที่ขาด แล้วมองหน้าอีไลซ่า สองสาวถูกเรียกตัวเข้าไปในห้องทดลอง พวกเขาสั่งให้ทั้งคู่ต้องทำความสะอาดให้เสร็จภายใน ยี่สิบ นาที อีไลซ่าราดน้ำที่พื้น แล้วก็มีบางสิ่งไหลออกมา มันคือนิ้วมือของสตริกแลนด์นั่นเอง อีไลซ่าหยิบใส่ถุงกระดาษ เซลดารีบวิ่งไปแจ้งหัวหน้าแผนก ระหว่างนั้น เธอก็เดินมาที่หน้าแท้งน้ำ มีบางสิ่งว่ายออกมาอยู่ตรงหน้าเธอ จะว่าเป็นพรายน้ำก็น่าจะใช่ เพราะรูปร่างเหมือนคนผสมสัตว์น้ำ ผิวหนังมีลวดลายสีน้ำเงินเรืองแสงเหมือนกบ ดวงตากลมโตสีเหลือง ที่คอและแผ่นหลัง มีครีบเหมือนปลา ตามร่องนิ้วมือนิ้วเท้ามีพังผืด เป็นความงดงามแปลกตาที่อีไลซ่าไม่เคยพบเห็น วันรุ่งขึ้น อีไลซ่าแอบเข้ามาในห้องทดลองอีกครั้ง เธอนั่งข้างๆบ่อน้ำสีเขียว โซ่เหล็กเคลื่อนที่ บ่งบอกว่าเจ้าสิ่งนั้นกำลังว่ายออกมา มันโผล่หน้าเหนือผิวน้ำ กระพริบตาปริบๆ มองเธออย่างไม่ไว้ใจ อีไลซ่าใช้ช้อนเคาะไปที่ไข่ต้ม เธอบรรจงปอกเปลือกและยื่นให้ เจ้าสิ่งนั้นลุกขึ้นยืนเต็มความสูง และแผดเสียงคำราม อีไลซ่าถอยหนี เธอรู้สึกกลัว แต่ก็สงสารเจ้าสิ่งนั้นเช่นกัน เธอวางไข่ต้มตรงหน้าเจ้าสิ่งนั้น มันหยิบไข่ต้ม และว่ายหนีไปอย่างรวดเร็ว สองสาวถูกสตริกแลนด์เรียกเข้าไปคุย เขาเริ่มคุกคามทั้งสองด้วยการอ่านประวัติของพวกเธออย่างละเอียด เซลดาไม่พอใจมาก ที่สตริกแลนด์ละลาบละล้วงเรื่องครอบครัวของเธอ แต่เธอก็ต้องฝืนเก็บอาการ แต่ก็ยังไม่หนักเท่าอีไลซ่า เธอเป็นใบ้แต่ไม่ได้หูหนวก เธอได้ยินชัดเจนทุกคำ สตริกแลนด์ไม่ขอบคุณเธอสักคำที่เจอนิ้วของเขา แต่กลับดูถูกว่าทำไม อีไลซ่าถึงเอานิ้วของเขาไปใส่ในถุงสกปรกแบบนั้น เขาบอกว่าจับเจ้าสิ่งนั้นมาจากแม่น้ำในอเมริกาใต้ และขอเตือนว่า อย่าได้ใจอ่อนสงสารมันเด็ดขาด แต่ความกลัวก็ใช่ว่าจะหยุดความสนใจของอีไลซ่าได้ เธอวนกลับมาที่ห้องทดลองบ่อยครั้ง เธอเอาแผ่นเสียงและไข่ต้มมาฝาก เจ้าสิ่งนั้นเริ่มไว้ใจเธอ มันเข้าใกล้อีไลซ่าและชื่นชอบเสียงเพลงที่เธอเปิด อีไลซ่ารู้ได้ทันทีว่าสิ่งมีชีวิตตรงหน้า ไม่ใช่อสุรกายหรือสิ่งชั่วร้าย ช่วงนี้อีไลซ่ามักหลุดยิ้มบ่อยๆเหมือนคนมีความรัก เธอมักเอาเพลงไปเปิดในห้องทดลอง ถูพื้นและออกสเต็ปเต้นรำอย่างสนุกสนาน พรายน้ำมองเธออย่างชื่นชม และทั้งคู่ก็เอามือแนบกันหน้าตู้กระจก โดยหารู้ไม่ว่าทุกการกระทำอยู่ในสายตาของโรเบิร์ต ผู้เป็นนักทดลองในศูนย์แห่งนี้ อีไลซ่านำไข่ต้มมาให้เช่นทุกวัน แต่ครั้งนี้ เธอถึงกับเข่าทรุดด้วยความตกใจ เพราะเจ้าพรายน้ำถูกล่ามโซ่ไว้กลางห้องทดลองอย่างน่าเวทนา เธอพยายามจะช่วย แต่ก็มีใครสักคนกำลังเข้ามาในนี้ อีไลซ่าจึงวิ่งไปแอบอยู่หลังตู้ไฟ และดูสตริกแลนด์ใช้กระบองไฟฟ้าทรมานพรายน้ำอย่างโหดเหี้ยม ทันใดนั้นเอง ก็มีนายพลยศใหญ่คนหนึ่งเดินเข้ามา และสตริกแลนด์ก็ประจบประแจงอย่างดี พวกเขาบอกว่า พรายน้ำตัวนี้ถูกชาวอเมซอนบูชาเหมือนพระเจ้า พวกเขาต้องการแค่ชนะประเทศคู่แข่ง ไม่สนว่าจะต้องทดลองอย่างป่าเถื่อนขนาดไหน ขอแค่ได้ครอบครองวิทยาการที่เหนือกว่าก็พอ สตริกแลนด์เสนอว่าเราควรชำแหละดูการทำงานของอวัยวะภายใน โรเบิร์ตเข้ามาประคองพรายน้ำเอาไว้ และบอกว่ายังไงก็ห้ามชำแหละ และขอร้องให้นายพลช่วยฟังคำเตือนเขาหน่อย แต่กลายเป็นว่าโรเบิร์ตถูกตะคอกใส่ ว่าเป็นแค่นักวิทยาศาสตร์ธรรมดา กล้าดียังไงมาสั่งให้คนยศใหญ่โตอย่างเขาต้องทำตาม โรเบิร์ตเห็นอีไลซ่าที่กำลังแอบอยู่ แต่ก็เลือกที่จะไม่บอกใคร อีไลซ่าร้อนใจจนทนไม่ไหว เธอคุยกับไจส์ว่าต้องการช่วยพลายน้ำออกมา แต่ไจส์บอกว่ามันผิดกฎหมาย และเขามองว่าพลายน้ำเป็นเหมือนสัตว์ทั่วไป ไจส์บอกว่าไม่มีใครช่วยปลาทุกตัวในตลาดไม่ให้ถูกทุบหัวได้หรอกนะ ไจส์ไม่สนใจ เขาต้องออกไปทำธุระสำคัญ ไจส์เดินจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ ไจส์นำภาพวาดไปเสนอลูกค้า แต่ก็ถูกปฏิเสธไม่มีชิ้นดี เขาจึงแวะไปกินพายเพื่อคลายความเศร้า พนักงานรูปหล่อคนนั้นเข้ามานั่งข้างๆ และชมว่าภาพวาดของเขาสวยมากจริงๆ ไจส์ขอบคุณและเผลอไปจับมือของชายหนุ่ม ทันใดนั้น จากหนุ่มหล่ออัธยาศัยดี ก็กลายเป็นคนหัวขวดทันที เขารังเกียจเมื่อรู้ว่าไจส์เป็นเกย์และขับไล่เขาอย่างหยาบคาย ไจส์จึงรู้ว่าตัวเองทำผิดต่ออีไลซ่าแค่ไหน เธอคือคนเดียวที่ไม่รังเกียจในตัวตนจริงๆของเขา และเขาจะทำให้เธอผิดหวังไม่ได้ ไจส์เคาะเรียกอีไลซ่าหน้าห้อง แล้วบอกว่าเขาพร้อมช่วยเธอทุกอย่าง บอกมาเลยว่าเขาต้องทำยังไงบ้าง โรเบิร์ตเดินทางไปแจ้งข่าวให้ฝ่ายโซเวียตทราบ โรเบิร์ตไม่ใช่พวกชาตินิยม และยิ่งไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์เลือดเย็น เขาต้องการจะช่วยชีวิตพรายน้ำเพื่อต่อยอดองค์ความรู้ใหม่ๆ แต่กลายเป็นว่าทุกสิ่งที่ทำไป เหมือนตัวเขาเป็นแค่เบี้ยในเกมชิงดีชิงเด่นของสองประเทศเท่านั้น อีไลซ่าเตรียมแผนสำหรับหลบหนีเรียบร้อยแล้ว ไจส์จะขับรถตู้มาที่จุดส่งสินค้าในศูนย์วิจัย เขาจะปลอมตัวเป็นคนส่งของ โดยใช้ฝีมือวาดภาพในการปลอมแปลงเอกสาร โรเบิร์ตอยู่ในห้องน้ำพร้อมกับเข็มฉีดยาที่มีพิษ เขาไม่มีทางเลือก สู้ให้พรายน้ำตายอย่างสงบเสียยิ่งดีกว่าที่ถูกผ่าทั้งเป็น อีไลซ่าขึ้นไปยืนบนถัง และกำลังหันกล้องวงจรปิดไปทางอื่น อีไลซ่าเข็นรถเก็บผ้ามาที่ห้องทดลอง และช่วยพยุงพรายน้ำขึ้นมา จริงอย่างที่โรเบิร์ตคาดไว้ เขาโผล่ออกมาจากมุมมืด และบอกว่าจะช่วยอีไลซ่าเอง เขานำสิ่งที่จำเป็นในการดูแลพรายน้ำให้กับเธอ เขาจะระเบิดหม้อแปลงไฟ เพื่อประวิงเวลาให้อีไลซ่าพาพรายน้ำไปถึงจุดส่งของ อีไลซ่ามาถึงจุดส่งของ แต่เซลดากลับยืนขวางเอาไว้ เธอไม่อยากให้อีไลซ่าหาเหาใส่ตัว ไจส์ขับรถมาถึงจุดตรวจ เขาถูกทหารยามจับได้ว่าปลอมแปลงเอกสาร สตริกแลนด์ที่มองเห็นภาพในจอมอนิเตอร์ ก็รู้ได้ทันทีว่านั่นไม่ใช่รถขนผ้าอย่างแน่นอน ตอนนี้หม้อแปลงระเบิดแล้ว ทุกอย่างในศูนย์ตกอยู่ในความมืด โรเบิร์ตเข้าไปช่วยไจส์ด้วยการลอบโจมตีฉีดยาพิษใส่ทหารยาม พวกเขาสามารถช่วยพรายน้ำขึ้นรถได้สำเร็จ สตริกแลนด์ทำได้เพียงแค่ยิงไล่หลังรถตู้เท่านั้น พรายน้ำอยู่ในสภาพอิดโรยอย่างมาก อีไลซ่าพยุงเขาลงไปนอนในอ่างน้ำ แล้วโรยเกลือจนท่วมให้เค็มเหมือนทะเล เธอออกไปสำรวจทางหนี ทางออกเดียวคือท่าเรือที่มีประตูกั้นน้ำ ถ้าฝนตกจนน้ำเยอะพอ ประตูก็จะเปิดออกสู่ทะเล เพื่อไม่ให้ทุกคนสงสัย อีไลซ่ากลับไปทำงานเหมือนเดิม ทั้งสองสาวถูกสตริกแลนด์เรียกไปสอบปากคำ ตอนแรก เขาก็สงสัยว่าพวกเธออาจจะมีเอี่ยว จนกระทั่งอีโก้ได้เข้ามาบดบังมันสมอง เขาคิดแค่ว่าแม่บ้านที่คอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว คงจะไม่มีปัญญาก่อเรื่องใหญ่แบบนั้นได้หรอก หลังจากที่พักฟื้นจนเริ่มหายดี เจ้าพรายน้ำลุกออกมาจากอ่าง ทุกอย่างในห้องดูแปลกใหม่ราวกับคนละโลกกับที่เขาเคยอยู่ เจ้าพรายน้ำเดินไปที่ทีวี และมองภาพที่เคลื่อนไหวได้ ทันใดนั้นเจ้าเหมียวที่จายส์เลี้ยงไว้ ก็โผล่ออกมาและขู่ใส่เขา พรายน้ำคำรามเสียงดังและจับเจ้าแมวน้อยตัวนั้นกินสดๆ จายส์ที่เดินออกมาเห็นแมวตัวเองในสภาพหัวขาด ก็เกิดกลัวพรายน้ำขึ้นมา พรายน้ำวิ่งหนีออกไปด้านนอก ครีบที่ต้นแขนข่วนจายส์จนเป็นแผล จายส์โทรไปบอกอีไลซ่า เธอเดินหาพรายน้ำจนทั่ว และพบว่าเจ้าพรายน้ำอยู่แค่ชั้นล่างเท่านั้น เขากำลังยืนดูหนังในโรงภาพยนตร์เก่าๆอย่างตื่นตาตื่นใจ อีไลซ่าเดินมาหยุดตรงหน้า เธอยิ้มให้พรายน้ำ และพาเขากลับมาที่ห้องตามเดิม ตอนนี้เขาไม่กินแมวอีกแล้ว และยังรู้วิธีสื่อสารกับพรายน้ำอีกด้วย เวลาจะสื่อสารก็แค่สัมผัสตัวกัน และสิ่งที่อยากจะสื่อจะส่งตรงเข้าสมองอีกฝ่ายเอง ฉะนั้นไจส์จึงรู้ว่าพรายน้ำต้องการขอโทษ เขาไม่รู้ว่าแมวคือสัตว์เลี้ยง อีไลซ่านั่งลงที่ข้างอ่างน้ำและยิ้มอย่างสุขใจ เธอสัมผัสที่ตัวเขา ลวดลายสีน้ำเงินตามตัวก็เรืองแสง ภาพตรงหน้างดงามราวกับเรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูรยังไงอย่างนั้นเลย แผลของไจส์หายเร็วมาก และที่สำคัญ เหมือนพรายน้ำจะมีพลังในการเยียวยาอีกด้วย สายสัมพันธ์ของอีไลซ่ากับพรายน้ำยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ จากความสงสารก่อเกิดเป็นความรักให้แก่กัน จนยากจะทำใจที่จะกล่าวลาได้ แต่อีไลซ่าเข้าใจว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่ของพรายน้ำ สักวันเขาจะต้องกลับลงสู่ทะเลบ้านเกิดที่จากมา ฝนก็ตกหนักมาหลายวันแล้ว ขออีกแค่นิดเดียว ประตูกั้นน้ำก็จะเปิดออก สตริกแลนด์โดนนายพลเล่นงานอย่างหนัก สตริกแลนด์เป็นทหารที่ซื่อสัตย์ เขาทำเรื่องสกปรกมามากมาย แต่ตอนนี้แค่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว นายพลกลับตะเพิดเขาออกมาเหมือนหมูเหมือนหมา พรายน้ำอาการแย่ลง ผิวหนังหลุดลอกเพราะจากทะเลมานาน พรายน้ำต้องกลับทะเลในวันนี้ โรเบิร์ตเก็บของเตรียมย้ายหนี เขามาที่จุดนัดพบตามที่พวกโซเวียตบอก โดยไม่รู้เลยว่าทุกการกระทำของเขามีสตริกแลนด์จับตาดูอยู่ไม่ห่าง โรเบิร์ตนั่งรอสักพัก สหายของเขาก็โผล่ออกมา ไม่มีรหัสหรือรอยยิ้มอย่างเคย เขายิงใส่โรเบิร์ตจนหงายหลัง โรเบิร์ตร้องขอความเมตตา สหายเตรียมลั่นไกปิดจ็อบ สตริกแลนด์ที่แอบอยู่ข้างหลัง ก็ได้ช่วยชีวิตโรเบิร์ตได้อย่างหวุดหวิดด้วยการเป่ากะโหลกพวกโซเวียตทุกคน แต่ก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้ สตริกแลนด์ลากโรเบิร์ตสภาพที่ใกล้ตาย โยนใส่กองทรายแล้วเริ่มเค้นเอาความจริง สตริกแลนด์บุกมาที่บ้านของเซลดา เขาข่มขู่เธออย่างหนัก เซลดากลัวจนน้ำตาไหล แต่เธอก็มีความกล้าพอที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง สามีขี้กลัวของเซลดาแทนที่จะปกป้องภรรยา เขากลับแฉว่า เจ้าสัตว์ประหลาดอยู่ที่บ้านอีไลซาเซลดาผิดหวังในตัวสามีเป็นอย่างมาก เธอรีบโทรบอกอีไลซาทันที สตริกแลนด์มาถึงบ้านของอีไลซาแต่ก็ไม่พบอะไรสักอย่าง สตริกแลนด์โกรธจนคุมสติไม่อยู่ เขาพยายามสืบหาว่าเธอจะไปที่ไหน แต่ก็คงไม่ต้องเดาให้ยาก เพราะอีไลซาดันเขียนในปฏิทิน ว่าวันนี้จะไปท่าเรือ ไจส์และอีไลซากำลังร่ำลากันที่ท่าเรือ พรายน้ำพยายามใช้ภาษามือบอกว่าเขาอยากอยู่กับอีไลซา เธอไปกับเขาได้ไหม อีไลซาร้องไห้ออกมา เธอบอกว่าไปด้วยไม่ได้ เพราะทะเลไม่ใช่บ้านของเธอ ทันใดนั้น สตริกแลนด์ที่ไล่ตามมาติดๆ เขาชกหน้าไจส์จนล้มคว่ำและยิงเข้าที่หัวใจของพรายน้ำอย่างจัง ส่วนอีไลซานั้นโดนยิงที่หน้าท้อง ไจส์ลุกขึ้นและใช้ไม้ตอกหน้าสตริกแลนด์จนล้มคว่ำ ไจส์เข้าไปประคองอีไลซาในสภาพใกล้ตาย พรายน้ำที่มีพลังเยียวยา ต่อให้เขาถูกยิง เขาก็ไม่ตาย เขาลุกขึ้นมาอย่างเกรี้ยวกราด เสียงคำรามในลำคอดังไม่หยุด เขาเดินมาที่สตริกแลนด์ที่กำลังลนลานเปลี่ยนกระสุน พรายน้ำใช้กรงเล็บปาดสตริกแลนด์จนตาย ตำรวจแห่กันมายกใหญ่ พรายน้ำอุ้มอีไลซ่าและกระโดดลงน้ำไป ร่างของเธอค่อยๆจมสู่เบื้องล่าง พรายน้ำจูบที่ริมฝีปากของเธอ จู่ๆ แผลเป็นที่ลำคอก็กลายเป็นครีบปลา อีไลซ่าลืมตาขึ้นมา เธอสามารถหายใจในน้ำได้ พรายน้ำสวมกอดเธอไว้แน่น เขาไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วจากนี้ไป เขาและเธอจะอยู่ด้วยกันตลอดไป วิเคราะห์และข้อมูลเพิ่มเติม หนังเรื่อง The Shape of Water นอกจากจะพูดเรื่องความรักที่ไร้พรมแดนแล้ว ผู้กำกับหนังเรื่องนี้อย่างกิเยโมเดลโตโร ผู้ที่เคยกำกับหนังดังอย่าง Hellboy และ Pacific Rim เขายังตั้งใจสอดแทรกประเด็นสังคมอีกด้วย อย่างที่เห็น ตัวละครหลักในเรื่องล้วนแต่เป็นคนกลุ่มน้อยในสังคมทั้งนั้น เช่นอีไลซาเป็นผู้พิการ ไจส์เป็นเกย์ เซลดา ผู้หญิงที่ถูกดูแคลนว่าเป็นเพียงแม่บ้าน และที่สำคัญที่สุดคือพรายน้ำ เขาเป็นดังตัวแทนของความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ทั้งสีผิว รูปร่าง ภาษา ล้วนแต่แตกต่างจากทุกตัวละคร ส่วนตัวคิดว่าผู้กำกับตั้งใจให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ บอกกล่าวถึงความสำคัญของคนกลุ่มน้อยบ้าง ไม่ใช่มอบโอกาสและส่องแสงแต่เพียงคนหน้าตาดีตามแบบ Beauty Standard เพียงอย่างเดียว ทุกคนมีความแตกต่าง ทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง และสังคมควรจะตระหนักถึงพวกเขา ด้วยเนื้อหาที่ดี หนังก็ทำออกมา perfect ในทุกๆ องค์ประกอบ เลยทำให้ The Shape of Water คือหนังที่ชนะรางวัลออสการ์ในปี สองพันสิบแปด และได้ถึง สี่ รางวัลด้วยกัน นั่นคือ รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม ดนตรีและงานออกแบบยอดเยี่ยม ส่วนตัวคิดว่า The Shape of Water เป็นหนังดีที่ควรค่าหามาดูสักครั้งในชีวิต
หากว่าทุกคนกำลังตามหาเว็บเล่นเกมที่มีมาตรฐานสากล ฝากถอนไม่มีสะดุด บัญชีเดียวเล่นได้ทุกอย่าง มีโปรโมชั่นดีๆมากมาย ก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยที่ Alpha Max แปดเจ็ดแปด โดยที่นี่ก็มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเล่น หากสนใจเล่นเกมก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยที่ แอท เอ พี เอ็ม แปดเจ็ดแปด
The Shape of Water ได้คะแนนจากเว็บมะเขือเน่าไปถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี เจ็ดจุดสาม คะแนน ก็จบลงไปแล้วกับเรื่อง The Shape of Water ถ้าหากว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเรา Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก่อนที่จะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ